ประเทศไทยเราขึ้นชื่อเรื่องธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา น้ำตก หรือป่าใหญ่ ล้วนดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทย และต่างชาติให้เดินทางมาเยือนกันไม่ขาดสาย แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังความงามเหล่านี้ มันยังกลายเป็นรายได้ก้อนโตที่ไหลกลับคืนมาให้กับประเทศไทยเราอีกด้วย ข้อมูลต่อจากนี้คือรายได้ที่จัดทำโดยสำนักอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช ซึ่งจะสรุปเป็นปีงบประมาณที่ไม่ใช่การนับปีตามปฏิทินทั่วไป โดยนับตั้งแต่ 1 ตุลาคม จนถึง 30 กันยายนของปีถัดไป ดังนั้นตัวเลขล่าสุดที่ออกมาและครบถ้วนที่สุดก็คือปีงบประมาณ 2567 หรือก็คือข้อมูลของปี 2024 และวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่า 5 อุทยานแห่งชาติในไทยที่ทำรายได้สูงสุดประจำปี 2024 มีที่ไหนบ้าง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยว แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าธรรมชาติของไทยสามารถกลายเป็นขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจได้ อันดับที่ 5 อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ ทำรายได้สูงสุดถึง 100,545,505 บาท ด้วยความงดงามทางธรรมชาติอันหลากหลาย อากาศเย็นสบายตลอดปี และจุดเด่นมากมาย ที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างมหาศาล เมื่อได้มาเยือนดอยอินทนนท์ กิจกรรมที่พลาดไม่ได้ คือการพิชิตยอดสูงสุดแดนสยาม การเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่กิ่วแม่ปานและอ่างกา สักการะพระมหาธาตุคู่ รวมถึงการชมน้ำตกวชิรธาตุที่สวยงามตะการตา นอกจากนี้ยังสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนและการเกษตรที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ต่อด้วยการชมนาขั้นบันไดบ้านแม่กลางหลวงที่งดงามราวกับภาพวาด นอกจากนี้ดอยอินทนนท์ยังเป็นสวรรค์แห่งความหลากหลายทางชีวภาพที่นี่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าหายากไม่ว่าจะเป็นนกกว่า 380 ชนิดเลียงผาเก้งและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกับสัตว์เลื้อยคลานอีกมากมายรวมไปถึงพืชพันธุ์เฉพาะถิ่นที่โดดเด่นอย่างกุหลาบพันปีบนยอดเขาสูงมอสและเฟิร์นยักษ์ที่สร้างบรรยากาศป่าดึกดำบรรพ์อีกทั้งพืชเมืองหนาวหลากหลายชนิดที่ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศเย็นเฉพาะตัวของดอยอินทนนท์ที่สำคัญอุทยานแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งบ้านพักและจุดกางเต็นท์ร้านอาหารหลายจุดและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทำให้ผู้มาเยือนสามารถเที่ยวชมธรรมชาติและทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวกสบายด้วยทุกองค์ประกอบเหล่านี้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักท่องเที่ยวสายลุยครอบครัวคู่รักหรือผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติดอยอินทนนท์ก็ยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมตลอดกาล อันดับที่ 4 อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาจังหวัดพังงาสร้างรายได้สูงถึง 114,226,610 บาทโดยทัศนียภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของอ่าวพังงาที่โดดเด่นไปทั่วโลกทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางทางทะเลที่ได้รับความนิยมสูงสุดของประเทศไทยอ่าวพังงาได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2524 ควบคุมพื้นที่ป่าชายเลนและหมู่เกาะหินปูนที่มีรูปร่างแปลกตาซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมตลอดหลายล้านปีสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเยือนที่นี่คือการมาถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ของอุทยานอย่างเกาะตะปูเจมส์บอนด์ไอแลนด์และเขาพิงกันพร้อมตื่นตาไปกับการพายเรือแคนูหรือคายักลอดถ้ำที่เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยและสำรวจห้องลากุลลับที่ซ่อนอยู่ภายในเกาะนอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถล่องเรือชมป่าชายเลนอันสมบูรณ์และสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงที่หมู่บ้านเกาะปันหยีพร้อมลิ้มลองอาหารทะเลสดๆและชมสนามฟุตบอลลอยน้ำอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่นี่และสิ่งที่น่าสนใจยังไม่หมดอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเป็นแหล่งรวมชีวิตทางทะเลและป่าชายเลนที่หลากหลายมีทั้งนกน้ำหลายชนิดลิงแสมงูทะเลปูก้ามดาบและสัตว์ทะเลนานาพันธุ์รวมไปถึงป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์และบางครั้งนักท่องเที่ยวก็อาจจะโชคดีที่ได้เห็นแพลงก์ต้นเรืองแสงในยามค่ำคืนที่สำคัญอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงามีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่ให้ข้อมูลจัดทำกิจกรรมต่างๆรวมถึงร้านอาหารบริเวณท่าเรือและเกาะบางแห่งพร้อมบริการให้เช่าเรือนำเที่ยวและอุปกรณ์ดำน้ำหรือจะพายเรือคายักจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าที่นี่จะเป็นหนึ่งในอุทยานที่สร้างรายได้สูงสุดและยังคงความนิยมอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 3 อุทยานแห่งชาติแหลมหญ้า-หมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองทำรายได้สูงสุดถึง 127,820,710 บาทด้วยหาดทรายขาวละเอียดน้ำทะเลสีขาวและป่าเขียวชอุ่มที่นี่จึงเปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามแห่งทะเลตะวันออกที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากอุทยานแห่งนี้ได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2524 ควบคุมพื้นที่ชายฝั่งทะเลและหมู่เกาะน้อยใหญ่เมื่อนักท่องเที่ยวมาเยือนเขาแหลมหญ้า-หมู่เกาะเสม็ดสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือการพักผ่อนริมทะเลบนเกาะเสม็ดไม่ว่าจะเป็นหาดทรายแก้วอ่าววงเดือนหรืออ่าวพร้าวพร้อมดำน้ำตื้นหรือดำน้ำลึกเพื่อสำรวจโลกใต้ทะเลอันอุดมสมบูรณ์ซึ่งเต็มไปด้วยปลาหลากสีสันและปะการังสวยงามในช่วงเย็นคุณสามารถชมพระอาทิตย์ตกและสัมผัสบรรยากาศโรแมนติกจากจุดชมวิวต่างๆบนเกาะเสม็ดสำหรับสายธรรมชาติการเดินป่าศึกษาเส้นทางที่เขาแหลมหญ้าก็เป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสป่าชายหาดและพืชพันธุ์ท้องถิ่นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้ายังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดทั้งนกทะเลนานาพันธุ์ปลาน้ำเค็มปะการังสมบูรณ์และพืชพันธุ์ชายฝั่งที่เป็นเอกลักษณ์รวมไปถึงแหล่งวางไข่ของเต่าทะเลบางชนิดอีกด้วยด้านสิ่งอำนวยความสะดวกอุทยานมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีร้านอาหารและที่พักบนฝั่งและบนเกาะนอกจากนี้ยังมีบริการให้เช่าอุปกรณ์ดำน้ำและเรือนำเที่ยวครบครันทำให้ทุกการมาเยือนสะดวกสบายและเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่น่าจดจำ อันดับที่ 2 อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงา ที่ทะยานขึ้นแท่นอุทยานทำเงินสูงสุดทำรายได้ถึง 243,655,470 บาท หมู่เกาะซิมิลัน เปรียบเสมือนสวรรค์กลางท้องทะเลอันดามัน ด้วยความงดงามใต้ทะเลที่ได้รับการยกย่องให้เป็น1ใน 10 แหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดในโลก ที่นี่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ให้มาสัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์ของปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลหลากหลายชนิด ซึ่งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 ควบคุมพื้นที่หมู่เกาะน้อยใหญ่ทั้งหมด 11 เกาะ เมื่อมาเยือนซิมิลัน นักท่องเที่ยวจะมาเพื่อดำน้ำตื้น snorkeling และดำน้ำลึก สกูบ้าไดวิ่ง เพื่อสำรวจโลกใต้ทะเล ที่เต็มไปด้วยปะการังหลากสีสัน ฝูงปลามากมาย และสิ่งมีชีวิตหายาก เช่น ฉลามวาฬ และปลากระเบนราหู นอกจากนี้ยังสามารถพักผ่อนบนชายหาดขาวละเอียด หรือปีนจุดชมวิว เพื่อชมทัศนียภาพอันงดงามของเกาะต่างๆ ที่มีน้ำทะเลใสราวคริสตัล และหมู่เกาะสิมิลันยังเป็นบ้านของระบบนิเวศทางทะเลที่สมบูรณ์ มีความหลากหลายของปะการังทั้งแข็งและอ่อน เป็นที่อาศัยของปลาทะเลหลายชนิด รวมถึงสัตว์ทะเลหายากอย่างเต่าทะเล ฉลามวาฬ และปลากระเบนราหู ซึ่งทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ทำให้นักดำน้ำทั่วโลกหลงใหล ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก อุทยานมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว รวมถึงบริการเรือนำเที่ยว และอุปกรณ์ดำน้ำให้เช่าอย่างครบครัน อย่างไรก็ตามเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ทางอุทยานจึงมีข้อกำหนดให้เข้าชม และการทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว และปกป้องธรรมชาติไว้ให้มากที่สุด มาถึงอันดับที่ 1 อุทยานที่ทำเงินมากที่สุดในปี 2024 ตกเป็นของอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ ที่ทะยานขึ้นแท่นด้วยรายได้ถล่มทลายถึง 500,866,577 บาท หมู่เกาะพีพี ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความงามของท้องทะเลอันดามันที่โด่งดังไปทั่วโลก ด้วยผาหินปูนสูงตระหง่า น้ำทะเลสีมรกตใสสะอาด และชายหาดที่งดงามราวภาพวาด อุทยานแห่งชาตินี้ได้รับการประกาศจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2525 ควบคุมพื้นที่ชายฝั่งและหมู่เกาะน้อยใหญ่หลายเกาะทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายที่ครบเครื่องเรื่องวิวทะเล สัตว์น้ำและกิจกรรมผจญภัย เมื่อมาเยือนอุทยานแห่งนี้นักท่องเที่ยวจะพบกับกิจกรรมดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกเพื่อสำรวจโลกใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยปะการังหลากสีสัน ฝูงปลามากมาย และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีการล่องเรือชมอ่าว โดยเฉพาะที่อ่าวมาหยา อ่าวปิเละ และถ้ำไวกิ้ง ถือเป็นประสบการณ์ที่ห้ามพลาด และคุณยังสามารถพักผ่อนบนชายหาดทรายขาวละเอียดและพายเรือคายักเพื่อสำรวจความงดงามของเกาะต่างๆ ได้ตามใจชอบ นอกจากนี้เกาะพีพียังเป็นบ้านของระบบนิเวศทางทะเลที่สมบูรณ์อย่างยิ่ง มีความหลากหลายของปะการังทั้งแข็งและอ่อน เป็นที่อาศัยของปลาทะเลหลากชนิด อย่างปลาการ์ตูนและปลาฉลามครีบดำ รวมถึงนกทะเลนานาพันธุ์ที่อาศัยอยู่ตามหน้าผาหินปูน เสน่ห์เหล่านี้ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างหลงใหล ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี จัดเตรียมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครบวงจรที่ให้ข้อมูลและจัดกิจกรรมต่างๆ พร้อมบริการเรือนำเที่ยวและอุปกรณ์ดำน้ำให้เช่าอย่างครบครัน นอกจากนี้ยังมีที่พักทั้งบนฝั่งและบนเกาะบางแห่ง รวมถึงร้านอาหารใกล้ท่าเรือและบนเกาะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวอย่างสะดวกสบายจากทั้งความงามของธรรมชาติ กิจกรรมสนุกสนาน และการจัดการที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมทำให้อุทยานแห่งนี้ยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทุกคน และสมกับตำแหน่งอุทยานแห่งชาติอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้านรายได้อย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุทยานแห่งชาติที่สร้างรายได้สูงสุดในประเทศไทย ซึ่งไม่ได้มีคุณค่าเพียงแค่ในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจเท่านั้น หากแต่ยังเป็นดั่งหัวใจสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ และระบบนิเวศที่เบาบางให้คงอยู่ต่อไป รายได้ที่เกิดขึ้นจึงไม่เพียงแค่ตัวเลข แต่เป็นพลังที่ถูกนำกลับมาสู่การดูแล ฟื้นฟู และบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อรักษาความงดงามนี้ไว้ ให้ยั่งยืน และส่งต่อสมบัติอันล้ำค่ แก่คนรุ่นหลัง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยที่โหยหาการผจญภัยท่ามกลางเกี่ยวคลื่นสายชิลที่อยากเอนกายท่ามกลางหาดทรายขาวสงบครอบครัว และคู่รักที่ต้องการพื้นที่สร้างความทรงจำอันอบอุ่น หรือแม้แต่นักดำน้ำทั้งมือใหม่และมืออาชีพที่ปรารถนาสำรวจโลกใต้ทะเลอันน่าทึ่งอุทยานเหล่านี้และอีกมากมาย ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ทุกความฝันของการเดินทาง ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ